โอเคครับผมวันนี้ผมก็ได้มาเอ้ย ไม่ชอบมา วันนี้ก็นำมาเกียร์ใน
โดน
ประเทศฟรีเดย์นะครับประเทศผมเองครับผมว่าไงครับ
ครับเนี่ย ครับมาหาอะไรทำไม่เจ็บครับ
มหาลัยทำพ่อพี่อะครับ
โอ้โหไอ้ควายมันดูรถ
ควายพ่อมึงไงเสี่ยว
อะไรหรือเปล่าครับ
แอบทำไมครับ แอบไหมครับ
อย่าปัญญาอ่อนนะไอ้สัส
ปัญญาอ่อนแม่มึงไงไอ้กาก
พี่เปา
มึงเก็บไว้ทุบหัวพ่อมึงนะไอ้หน้าหีเก็บไว้ทุบหัวพ่อมึงนะเข้าใจปะไอ้กาก
ได้
เอ้ยเก็บไว้ทุบหัวพ่อมึงอะ
พี่เปามารับหน่อย
แป๊บนึง
เดี๋ยวกูตอบคำถามมองไม่ได้ไว้เหี้ย
เอ้ย ฮัลโหลครับตลอครับ
ครับ
โทษทีครับผม
ครับ
พอดีเมื่อกี้มีฝุ่นเข้าตานิดหน่อยครับ
ครับ
ครับผม
ไม่มีเจ็ดนะ958 984โอ๊ยเลื่อน
เลื้อน โปรมา โปรปะ
โปโปโป
โปรโมชั่นเน็ตผมหมดครับ
อืมจริงเปล่า
ใช่ครับ โปรโมชั่นเน็ตหมดครับ โปรโมชั่นเน็ตหมดครับโปรโมชั่นเน็ตหมดครับโปรโมชั่นเน็ตหมดครับ
อยู่หน้าโรงพยาบาล
ฮัลโหลครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับ พี่ชายครับนี่ไหมครับ
ว่าไงครับ
ผมขอยืมสูตรแก๊งพี่มาทำแบบผ้าคีริ้วได้ไหมครับพอดีว่าบ้านผมไม่ค่อยมีผ้าเช็ดตีนครับ
ก็เอาไปดีครับ
ก็มาดิครับ
ลงมาดิลงมา
ก็มาดิครับ แล้วพี่คุยอะไรอะครับพี่จะฟอร์มห้าวหาพ่อพี่เหรอครับฮะไอ้อัตพรไอ้เหี้ยหน้าหีไอ้สัตว์ ผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตลบรถพี่เลย
คุณทำอะไรเนี่ยโอ้โห
คือพี่เห็นผมกระโดดเย็ดหีแม่พี่บนดาวอังคารหรือไงครับถามว่าผมทำอะไร
พี่เปามารับหน้าสอนอหน่อยดิ
ไหนดูซิตำรวจเขาคุยกันอะไรกันบ้าง แป๊บนึงกูเอาหมดสอนอเลยแล้วกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เอาคุณรถผมคุณ
ตัวเองพี่ขึ้นมา
เองใช้ไปเลยรถ
พี่ขับพี่ขับ
สวัสดีครับผม ทำอะไรกันครับ สวัสดีครับพี่ชาย อ้าวคนมาทำอะไรเนี่ย คุณครับ